สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแจ้งข่าวสารที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆในช่วงนี้นะคะว่าสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน จะมีการแจกเงินเข้าบัตร สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือน ข่าวนี้จริงไหมติดตามรับฟังกันได้ในคลิปนี้นะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแจ้งข่าวสารสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยมีการสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะว่าได้ข่าวว่าจะมีการแจกเงิน สามพันห้าร้อย บาทเป็นเวลา สอง เดือน ในเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคม ข่าวนี้จริงไหมช่วยตามให้หน่อย ซึ่งในข่าวนี้นะคะ นายก็ได้ไปติดตามข่าวสารความคืบหน้ามาให้ ซึ่งจริงๆแล้วการแจกเงินในช่วงนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรแจกเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังได้อยู่เดือนละ สองร้อย กับ สามร้อย เหมือนเดิมมีเพียงแค่เงินในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาให้อีกเดือนละ สองร้อย บาทเป็นเวลา สาม เดือน นั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม และเมษายน ซึ่งมีเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ได้รับอยู่เดิม สองร้อย บาท ก็จะสามารถใช้ได้ สี่ร้อย บาท ใครที่ได้รับอยู่เดิม สามร้อย บาท ก็จะได้รับเป็น ห้าร้อย บาท และเงินนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ จะต้องใช้เดือนต่อเดือนสำหรับรูดซื้อสินค้าเท่านั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าจะมีเงินโอนเข้ามาให้ สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็ใช้ได้ สอง เดือน คือเดือนกุมภาพันธ์กับเดือนมีนาคม เป็นข่าวจริงไหม จะเริ่มได้เงินเมื่อไหร่นะคะนายก็เลยได้ไปตรวจสอบดู ก็เลยไปเจอทางช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่มีการนำเสนอข่าวนี้นะคะ ก็คือ มีการนำข่าวมาจากคุณอนุวัฒน์ว่าจะมีการแจกเงิน สามพันห้าร้อย บาทเป็นเวลา สอง เดือน ซึ่งตรงนั้นนะคะอยากให้ทุกคนดูนิดนึงที่ได้รับทราบข่าวนะคะจากภาพข่าวลองดูในคลิปนะคะนายได้ตัดภาพมาให้ เราจะเห็นว่าเป็นคุณอนุวัฒน์แจ้งข่าวจริง แต่ขอให้ดูวันที่นิดนึงนะคะ คุณอนุวัฒน์แจ้งข่าวนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม หกสี่ นั่นก็หมายความว่าข่าวนี้เป็นข่าวเก่าเมื่อปีที่แล้วแต่จะมีช่อง YouTube บางช่องที่นำข่าวเก่ามาหมุนเวียนให้เราดูแล้วก็ทำให้เราเกิดการเข้าใจผิดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาที่เราฟังข่าวจากช่องทางไหนก็ตามนะคะ ขอให้ดูวันที่ด้วยว่าวันที่ที่เราได้รับข่าวสารมานั้นเป็นวันไหนนะคะ เหมือนกับอย่างทางข่าวใส่ขวดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราฟังคลิปไหนก็ตาม เราอยากรู้ว่าเป็นข่าวใหม่ล่าสุดหรือเปล่า ให้ดูที่หน้าปกคลิปน้อยก็จะขึ้นไว้ว่าคลิปนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้เราจะได้ได้รับทราบข่าวสารที่ใหม่สดในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวนี้นะคะจะเป็นข่าวจริงหรือเปล่านะคะ ก็คือจริงเมื่อปีที่แล้ว แต่ถ้าสำหรับปีนี้และตอนนี้ไม่มีการแจกเงินเยียวยา ห้าพัน บาทใดๆทั้งสิ้นเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไป เพราะว่าอาจจะมีพี่น้องหลายๆคนที่ได้รับทราบข่าวสารแล้วก็เข้าใจผิดนะคะ ลองดูเลยเพราะว่าเนี่ยนะคะจะเป็นข่าวที่ ทำให้คุณอนุวัฒน์เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย เพราะว่าเป็นการไปนำภาพข่าวเขามาแล้วก็เอามาวนใหม่ทำให้คนเขาเข้าใจผิด แต่จริงๆคุณอนุวัฒน์ไม่ได้ผิดอะไร เพราะว่าวันที่ขึ้นชัดเจนนะคะว่าเป็นเมื่อปี สองห้าหกสี่ นั่นเองนะคะ ยังไงแล้วฝากช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านอื่นจะได้ทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ